ครับ
พี่ต้นสวัสดีพี่
พี่มีนี่มานำเสนอ
ได้อะไรมาครับ เอาของแรเลยเหรอ อันนี้ทองคำปะ
หลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองคำ
ปี39พี่ เท่าไหร่39ทองคำ39นะ
เอา250,000เลยพี่
โอ้นี่ออกวัดหนัง พาได้สวยเดิมเลยอ่ะ
สวยมากพี่
250,000เลยพี่ อย่างว่านะช่วงนี้ก็ทองมันก็ขึ้นด้วยเนาะก็ เนี่ยครับ ทองคำ
ทีแรกมันสลับเม็ด
ไม่ข้าม 200,000ได้ไหมพี่
ไม่ได้
ได้เหรอ
ขาดเยอะ สัก
ผมไปต่อช่วงนี้ก็ลงทุนไว้
230,000ฟ้าสวยพี่
230,000
ช่วงนี้ทองมาด้วย
มันก็ไม่ได้หาง่ายหรอกจริงๆจริงๆไม่ได้หาง่ายหรอก230,000นี่มันตึงๆอยู่พี่ขอสัก200,000ถ้วนได้ไหม
ใช่ ไม่ได้พี่เอา220,000
จริงๆใจอยากซื้อไม่ข้ามสอง
ไม่ได้พี่
ได้มาแล้วก็เห็นพี่ต้นมาแล้วก็ เอาสัก201,000จบเลยมา201,000นี่จบเลย
220,000ไม่ได้หรอ
202,000ไม่ได้พี่ให้ผมเหลือช่องให้ผมหน่อยเถอะ
เอา
ซื้อเยอะแล้ว
200,000 201,000
โอเคขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมเอาเงินสดให้
โอเค
โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าตังค์สดผมมีเท่าไหร่ นี่200,000นะครับชัดเจนอยู่แล้วนะขอเลยแบบว่า ถ้า ราคาตรงกันนี่รู้เรื่องมีมาแบ่งด้วยนะ
สวยจริงพี่
ครับลองดูก่อน หนึ่ง
ใจหายพี่
สอง สามสี่ห้าหกอันนี้60,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 70,000อันนี้7 7 1 2 3 4 5 6อันนี้พอ70,000งั้นโอนไปอีกนะได้ไหมโอนเงินสดไป
4 ได้
ก็จะเป็นเหลืออยู่
140,000
140,000โอเคโอนไปอีก140,000โอเคผมขอแต่คลิป
ซื้อจริงครับ
โอเคครับนี่เป็นไงพี่บอกหน่อยครับใครมีผ้าทองคำมาได้เลย
นี่พระทองคำ แบบนี้ซื้อจริงจบจริงหวานเจี๊ยบ
ไม่ใช่ว่าแค่ว่าหลวงปู่เอี่ยมนะ ทุกหลวงพ่อถ้าเป็นทองคำผมรับเช่าราคาที่ผมไปได้ผมซื้อนะครับขอบคุณพี่ต้นมากครับรู้เรื่องพี่ขอบคุณมากพี่มีอะไรแบ่งกันครับ โอเคครับ
เออเนี่ยครับปวดตรงนี้
เดี๋ยวผมซื้อมาเมื่อกี้นะผมซื้อมา210,000นะ
เออใช่
ผมจะมาขายพี่นินประชาอาทิตย์นะผมเห็นแกนั่ง
แล้วก็ตรงนี้ เออซ้ายทั้งขวาทั้งซ้ายเลย
อยู่ตรงนู้นนะครับกำลังจะนวดหลังอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปกันปะไปปะ อ้าวโหสวัสดีครับ
อ้าว อะไรบอยพระแท้
มีผ้ามาขายเลย
ยังไงนี่ ฮะโอ้
มีผ้ามาขายเลยพี่
นวดอยู่ยังมาขายเลย
ขายอะไรจังหวะนี้นี่
<laughs> ปูเอี่ยมทองคำ
ได้อุยามทองคำปี39เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลย
39 เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่น้อง
ผมขอ 250,000 250,000
เน็ตหน่อย
เน็ตแล้ว250,000โอ้โหพี่ดูตลับเพชรด้วย
มัน ไปต่อไม่ได้
ได้เท่าไหร่อ่ะ
อะ 220,000
โอ้ยไม่ไหว220,000พี่ขยับอีก เอาแบบจบแบบได้นะ240,000
เอา คนละครึ่งทางก็แล้วกัน230,000
โหหาไม่ได้อ่ะขออีก5,000
ได้
235
235
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่จบให้
ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวนวดเสร็จก่อนเดี๋ยวโอนให้
งั้นโอนให้ผมก็ได้
โอเคโอเค
โอเคครับไปก่อนนะพี่นินสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค